ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจแมวเหมียวลองแปลค่ะ
ในหวงโจว คนที่อยู่ด้วยกันกับซีหวยเป่ย มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นมู่จิ่วซือ เมื่อคืนนางทำให้จื่อเชียนได้รับบาดเจ็บ และหนีออกจากจวนไปได้เพียงลำพังเป็นไปได้อย่างไรกันนะ ข้ายังต้องเจอนางเป็นการส่วนตัวอีกสักครั้ง ถึงจะทราบความจริง แอด เอ๊ะ คุณหนูของเราบอกว่าควรคืนทรัพย์สินให้กับเจ้าของเดิมเจ้าค่ะ ยัด ปึ้ง แกะออก อ๋อ เออนี่ นี่มัน ความหมายของเจ้าคือ ซีหวยเป่ย สมรู้ร่วมคิดกับตระกูลมู่อย่างนั้นเหรอ ไม่ผิดขอรับ น่าเสียดายที่ข้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง มิเช่นนั้น ข้าคงจะมีวิธีฉุดตระกูลมู่และซีหวยเป่ยลงจากที่สูงเป็นแน่ มู่จิ่วซือ ตัดหูลูกชายของข้าออกข้างหนึ่ง อีกทั้งยังเก็บมันส่งคืนมาให้กับข้า นางอายุยังน้อย แต่จิตใจกลับชั่วร้ายยิ่งนัก ข้าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดเอง ก่อนอื่นก็ให้ลูกชายของเจ้าพักรักษาตัวให้ดีๆ และไม่ต้องให้เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องอื่นอีก
ลินโยซานและอัครมหาเสนาบดีสนิทสนมกันมาก ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่มิตรภาพที่เกิดขึ้นเพียงวันสองวันสิ้นแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าคนผู้นั้นก็คืออัครมหาเสนาบดีเนี่ย ดูเหมือนว่าข้าจะละเลยบางสิ่งบางอย่างไป
นายท่าน มีคนอยู่ข้างนอกประตู
เอ๊ะ หันกลับ